ตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจของทั้งอเมริกาทั้งจีนมีปัญหาทั้งคู่และก็ทำให้โลกเนี่ยทั้งโลกแย่ตามไปด้วย
แย่ทั้ง
เรานึกภาพดูครับว่าถ้าสองชาติมหาอำนาจรวมกันแล้ว GDP มัน40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของโลกอ่ะเกือบครึ่งหนึ่งของโลกอ่ะระหว่างอเมริกากับจีนนี่นะฮะแล้วยังมีปัญหาขัดแย้งกันมันยังนึกภาพดูเลยครับว่านอกจากเศรษฐกิจทั้งสองชาติจะมีปัญหาแล้วเนี่ยจะสร้างปัญหาให้แก่โลกด้วยไหม โจไบเดนประกาศไปเลยว่าการเจรจาครั้งเนี่ยประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่เคยเจรจามาถ้าเป็นเรื่องการต่างประเทศมันก็ไม่แค่เกี่ยวพันกับเรื่องการเมืองและความมั่นคงปัญหาช่องแคบไต้หวัน
ไต้หวัน
ปัญหาคาบสมุทรเกาหลีปัญหารัสเซียยูเครน เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อเมริกาต้องการมากก็คือการต่อสายเข้าหากันในว่าด้วยกองทัพของทั้งสองชาติซึ่งมันถูกขาดไปตอนที่แนนซี่โบริซี่เดินทางไปเยือนไต้หวันเมื่อปี2ปีที่แล้วไงและหลังจากนั้นเป็นไงโอ้โหมันก็เกิดปัญหาไอ้เรื่องความขัดแย้งทางด้านความมั่นคงระหว่างอเมริกากับจีนมากเลยใช่ไหมฮะ และเรื่องที่3เป็นอะไรครับก็คือการร่วมมือกันด้านความมั่นคงที่เกิดจากเรื่องของ AI พอเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าพอ AI มันมายุคของไอ้ Open AI ChatGPT มันนอกจากแม้ว่ามันจะสร้างคุณประโยชน์ให้มากมายแต่มันก็สร้างความสุ่มเสี่ยงภัยต่างๆทางด้านไซเบอร์เนี่ยได้อย่างมากมายมหาศาลด้วยเช่นกันจีนกับอเมริกาเนี่ยซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจทางด้าน
ค่ะ
AI ทั้งคู่เนี่ยเป็นไงครับต่างคนต่างแข่งขันกันต่างคนที่จะต่อสู้กันไม่ยอมกันเนี่ยครับแทนที่จะร่วมมือกันเนี่ย ความปลอดภัยเรื่อง generative AI เนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นได้ไหมครับในโลกนี้ฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันเพิ่มมากขึ้นผ่านทางด้านเศรษฐกิจมหภาคและร่วมมือกันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเรานึกภาพดูสิครับว่ามันจะมีโอกาสช่วยเศรษฐกิจทั้งสองชาตินี้ยังไง
แต่ดูจากบรรยากาศหารือก็ดูชื่นมื่นความปรารถนาของเขาดูจะมีโอกาสสำเร็จผลไหมคะอาจารย์
อ๋อครับคือก็เป็นไปได้ค่อนข้างดี นะครับเท่าที่ดูจากการประชุมหลายครั้งที่ผ่านมาโจไบเดนประกาศไปเลยว่าการเจรจาครั้งเนี้ยประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่เคยเจรจามา แม้แต่เมื่อเทียบกับบาหลีเมื่อปีที่แล้วนะครับไอG20ที่บาหลีเนี่ย
ค่ะ
ก็จัดในเดือนนี้เหมือนกันนี่นะครับตอนนั้นก็ค่อนข้างจะดีนะฮะแต่ว่าต่อมามันก็มีปัญหาเรื่องไอ้บอลลูนหลงทางบ้างอะไรบ้างไงยิงบอลลูนของจีนใช่ไหมครับแล้วก็การขัดแย้งกันใหญ่โตอีกมากมายใช่ไหมครับนะครับดังนั้นแล้วไอ้ครั้งเนี้ยเขาก็ดูมาหนึ่งว่าจะสามารถพูดคุยกันได้ค่อนข้างจะ รู้เรื่องกันเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าไอ้ความสำเร็จเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยถ้าเราลองประเมินเนี่ยนะครับว่ามันมีความสำเร็จอะไรบ้างที่เป็นความก้าวหน้าที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีความพึงพอใจ ถามว่าอเมริกาพึงพอใจเรื่องอะไรบ้าง ในการเจรจากับจีนในครั้งนี้ ซึ่งเรื่องพวกนี้มันล้วนแล้วแต่มันถูกนะครับ ถูก โยนลูกมาจากการเจรจาก่อนหน้านี้ทั้งสิ้น นะครับ ก็เพราะว่าอย่างที่ผมกล่าวไงว่าไอ้ก่อนหน้าเนี่ยมันมีการเจรจากันระหว่างนะครับหวังอี้ที่เดินทางไปสหรัฐอเมริกาไปพบกับไปเจรจากับ แอนโทนีบลิงเคนถึง6ชั่วโมงนะฮะ เฉพาะรัฐมนตรีต่างประเทศของสองประเทศเนี่ยนะแล้วยังไปคุยกับแจ็คโซโลแวนนะซึ่งเป็นไอ้ประธานที่ปรึกษาไอ้ความมั่นคงแห่งชาตินะครับNational
ค่ะ
Security Advisor เนี่ยอีก3ชั่วโมง แล้วยังเข้าพบคุยกับ โจไบเดนโดยตรงอีก1ชั่วโมง รวมกันแล้วเนี่ยหวังอี้เดินทางไปอเมริกาครั้งล่าสุดเนี่ยคุยกันถึง10ชั่วโมงนะฮะจาก3คนนี้ นะครับเขาจะคุยกันเรื่องอะไรบ้างน่าจะคุยกันเรื่องอะไรบ้างครับ ถ้าเป็นเรื่องการต่างประเทศมันก็ไม่แค่เกี่ยวพันกับเรื่องการเมืองและความมั่นคง หรือว่าอย่างยิ่งไอ้เรื่องของ
ค่ะ
geopolitics ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นเขาจะไปคุยเรื่องอะไรครับแน่นอน
ใช่ค่ะ
ปัญหาช่องแคบไต้หวัน
ไต้หวัน
ปัญหาคาบสมุทรเกาหลี ปัญหาอะไรครับปัญหารัสเซียยูเครน
รัสเซียยูเครน
นะครับตอนที่หวังอี้ไปตอนนั้นก็ รู้จะเริ่มเกิดไอ้ฮามาสกับอิสราเอลใหม่ๆใช่ไหมฮะก็คงไปคุยกันเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเรื่องนี้มันถึงถูกโยงเข้ามาเพื่อ มาคุยกันในระดับ summit ระหว่างผู้นำทั้งสองชาติไงที่คุยกัน4ชั่วโมง ในครั้งล่าสุดเนี่ยใช่ไหมครับ ฉะนั้นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวพันกับเรื่องเศรษฐกิจโดยตรงเนี่ยก็คงมีเรื่องตัวอย่างเรื่องที่ผมกล่าวนี่แหละ นะครับแล้วก็เรื่องอะไรครับเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อเมริกาต้องการมากก็คือ อเมริกาเองเนี่ยมีคนติดยาเสพติดกันมากแล้วก็เสียชีวิตกันเยอะ นะครับแล้วมันก็มีไอสารตั้งต้นในการ เอาไปทำยาเสพติดเหล่านี้นะครับก็มีชื่อว่าเฟนตานีนนะครับนะซึ่งเป็นสารตั้งต้นที่บริษัทจีนเนี่ย ผลิตส่งออกไปตามที่ต่างๆอาจจะไม่ได้ส่งออกไปที่อเมริกาโดยตรงเพราะมันผิดกฎหมายนะฮะแต่ว่าอาจจะส่งออกไปที่เม็กซิโกบ้างอะไรต่างๆบ้างใช่ไหมฮะแล้วมันก็สามารถหลุดเข้าไปในสหรัฐอเมริกา นะครับก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องยาเสพติดเหล่านี้นะครับมากมาย ตอนนี้ก็เลยเป็นครับทั้งคู่ก็เลยเจรจาพูดคุยกัน และได้ผลออกมายังไงครับได้ผลออกมาก็คือว่าจะให้จีนเนี่ยไปไล่เบี้ยตั้งแต่ บริษัทผลิตไอสารตั้งต้นเหล่านี้ไอ เฟนตานีลเหล่านี้เลยนะครับนะว่า ให้ควบคุมมันดูแลให้ดี นะซึ่งอันนี้ก็สร้างความพอใจให้แก่โจไบเดนเป็นอย่างมากนะครับนั่นคือเรื่องแรกล่ะนะแต่เรื่องที่สองนี่สำคัญมากนะ
ค่ะ
ผมว่าจะสำคัญมากกว่าเรื่องแรกอีกก็คืออะไรครับ ก็คือการต่อสายเข้าหากันในว่าด้วยกองทัพของทั้งสองชาติ
อืมเห็นบอกว่าข้อสรุปจะมีการยกระดับเรื่องของการสื่อสารทางการทหาร
นะอันนี้ มี ทางการทหารซึ่งมันถูกขาดไปตอนที่แนนซี่โปโลซีเดินทางไปเยือนไต้หวันเมื่อปี2ปีที่แล้วไง คุณจำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนเดือนสิงหาคมนี่นะครับ แล้วเป็นไงมันก็ถูกตัดขาดไป แล้วหลังจากนั้นเป็นไงโอ้โหมันก็เกิดปัญหาไอ้เรื่องความขัดแย้งทางด้านความมั่นคงระหว่างอเมริกากับจีนมากเลยใช่ไหมฮะ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกีด้าของเรานะครับว่าไอ้เครื่องบินของจีนกับของอเมริกาที่ไปอยู่บนเหนือน่านฟ้าทะเลจีนใต้เนี่ยในย่านเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะฮะ มันทำท่าเกือบจะชนกันในกี่ครั้ง ลองเดา เฉพาะ2
โอ้โฮ
ปีล่าสุดนี่นะครับ
ค่ะ คำนวณไม่ถูกเลยค่ะอาจารย์
180 ครั้งครับ นะครับนี่เฉพาะเครื่องบินที่มันบินฉวัดเฉวียนใกล้กันมากจนกระทั่งก่อให้เกิดความสุ่มเสี่ยงที่จะชนกันได้นี่นะครับและล่าสุดเนี่ยเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองนะครับก็คือเครื่องบิน
ค่ะ
B-52 ของสหรัฐอเมริกานะครับกับเครื่องบินลาดตระเวนของจีนเนี่ยมันห่างกันแค่10 ฟุตนะฮะ3 เมตรกว่า
ค่ะ
แล้วคิดดูดิว่าไอ้เครื่องบิน B-52 ลำมันใหญ่ขนาดไหนแล้วมันห่างกันแค่3 เมตรอ่ะ
เฉียดฉิว ค่ะ
นะครับเรียกว่ามันเฉียดฉิวเต็มทีเลยใช่ไหมครับนะฮะฉะนั้นเป็นไงครับเขาก็เลยต้องการที่จะให้มีการ ต่อสาย communication ระหว่าง military กับ military ก็คือระหว่างกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกา
เป็นเพราะว่าการไม่มีการสื่อสารถูกไหมคะมันไม่มีการสื่อสารกันมันจึง
ใช่ ครับ
ทำให้เส้นทางบินเนี่ยมัน ทับซ้อนแล้วก็มีความเสี่ยง
ก็คือหลังจากที่มันเป็นปัญหามันไม่ใช่ นอกจากเรื่องนี้ก็เรื่องอื่นด้วยไงก็คือว่า ผู้ที่เกี่ยวพันในเรื่องความมั่นคงก็คือฝ่ายที่ดูแลกองทัพของทั้งสองชาติเนี่ย
ไม่
ไม่มีเส้นทางในการพูดคุยกัน หลังจากที่ถูกตัดขาดในสมัยตอนที่แนนซี่ เปโลซีเดินทางไปเยือนไต้หวันของเดือนสิงหาคมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยใช่ไหมครับนะ
ค่ะ ค่ะ
และหลังจากนั้นเป็นไงครับอเมริกาก็พยายามนะให้มีการต่อสายนะครับแต่ว่าต่อมาจีนก็มีรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยที่ดันไปถูกขึ้นบัญชีดำโดยสหรัฐอเมริกาอีกว่าครั้งหนึ่งเคยไปซื้ออาวุธซื้ออะไรเครื่องบินรบอะไรต่างๆจากรัสเซียมานะครับแล้วก็ถูก
ค่ะ
sanction นะครับก็คือ นะครับ ที่เพิ่งจะถูกปลดไปเนี่ยนะฮะเมื่อล่าสุดเนี่ยนะ เป็นไงครับแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมนะ แต่ว่าต่อไปเนี่ยเขาบอก ลอยออสตินซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยกับรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ของจีนที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ยก็คงจะมีเส้นสายที่จะพูดคุยกัน นะครับต่อสายเข้าหากันได้แล้วไม่ใช่เพียงแค่ระดับนั้นครับที่สำคัญกว่านั้นที่สำคัญกว่าไม่น้อยกว่านั้นอีกคืออะไรครับ ก็คือในระดับกองทัพเช่นกองทัพของไอกองทัพที่7นะฮะ ของสหรัฐอเมริกาที่ดูแลย่านไอแปซิฟิกอยู่เนี่ยซึ่งมีศูนย์บัญชาการอยู่ที่ฮาวายเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นกองทัพเรือกองทัพที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกานะครับไอกองทัพที่7นี่นะฮะไอ Seven Fleet นี่นะครับนะก็สามารถที่จะอะไรครับสามารถที่จะต่อสายพูดคุยกับ ผู้ดูแลกองทัพของจีนนะครับในย่านเอเชียแปซิฟิกนี้ด้วยนะครับที่จะพูดคุยกันนะนี่คือกรณีของและข้อสำคัญครับไม่ใช่เฉพาะ communication อย่างเดียวนะครับ เขายังต้องการให้เกิดอะไรครับ Defense Cooperation ก็คือความร่วมมือทางด้านความมั่นคงด้วย อันเนี้ยที่เราน่าวิเคราะห์ต่อคืออะไรครับ ตอนนี้สิ่งที่อเมริกาเป็นห่วงมากก็คืออะไรครับ ก็คือเมื่อรัสเซียเนี่ยมาจับมือใกล้ชิดกับเกาหลีเหนือเพิ่มมากขึ้น เห็นไหมครับ ฉะนั้นเมื่อรัสเซียกับเกาหลีเหนือจับมือกันรัสเซียชาติเดียวรบกันอยู่ในยูเครนภายใต้การหนุนของนาโต้มันตั้งกี่สิบชาติครับจนป่านนี้ก็ยังรบกันอยู่เลยใช่ไหมฮะ ขณะที่รัสเซียมันแค่ชาติเดียวใช่ไหมครับนาโต้เนี่ยมันต้องตอนนี้มันกว่า30ประเทศแล้วนะครับที่เป็นสมาชิกนาโต้อยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันยังกินกันไม่ลง
นี่ไปผนึกเกาหลีเหนือมาอีกค่ะ
แล้วถ้าเกาหลีเหนือเนี่ยซึ่งเป็น คาดว่าเป็นชาติที่เป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์เหมือนกันมีระเบิดนิวเคลียร์อยู่ด้วยนะครับนะและรัสเซียมาร่วมมือกันเนี่ย นะครับแล้วนึกภาพดูดิครับว่าแล้วทั้งรัสเซียเนี่ยก็มีพื้นที่ประเทศที่อยู่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกในย่าน ทะเล แถวไอตะวันออกนี่นะครับแถวเอเชียเนี่ย ยืดยาวใหญ่โต เช่นแถวไอ ที่อยู่ใกล้ญี่ปุ่นนี่นะครับตั้งแต่ฮอกไกโดใช่ไหมฮะนะลงมาจนถึงโอ้โหเนี่ยนะครับไม่รู้เป็นพันกิโลนะครับนะ เรานึกภาพดีครับว่าถ้าเผื่อว่ากรณีของความร่วมมือระหว่างรัสเซียเกาหลีเหนือมันใกล้ชิดกันเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ต่างก็มีอาวุธนิวเคลียร์ด้วยกันทั้งคู่เนี่ยแล้วจีนยังไปร่วมมือด้วยเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ
มันก็จะทำให้
มันสุ่มเสี่ยงมาก
สุ่มเสี่ยงต่อไอ้ นะครับก็มันก็จะมีผลต่อดุลอำนาจทางด้านความมั่นคงละ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าบอกว่าสหรัฐอเมริกาเองสามารถดึงจีนออกมาได้ไม่ต้องดึงเต็มที่หรอกว่าจีนยังไงก็คงคิดหนักอะที่ให้ดึงออกมาเต็มที่ไหมครับแค่ดึงขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งนะครับที่ทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้น กับระหว่าง ฝ่ายความมั่นคงของทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือ ระหว่างกลาโหมของทั้งสองฝ่ายนี่นะครับสามารถ communicate กันได้สามารถมี defense cooperation ในระดับหนึ่งอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นไงครับ อันนี้จะสร้างความพึงพอใจให้แก่ฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาไหมครับ นะครับฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไบเดนค่อนข้างจะพึงพอใจมากว่าสามารถที่จะต่อสายกันได้นะครับนะ
นอน
และเรื่องที่3เป็นอะไรครับก็คือการร่วมมือกันด้าน ความมั่นคงที่เกิดจากเรื่องของ AI พอเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าพอ AI มายุคถึงไอ้แชทยุคของไอ้ Open AI Chat GPT หรือยุค
ChatGPT
Generative AI เนี่ยมันนอกจากแม้ว่ามันจะสร้างคุณประโยชน์ให้มากมายแต่มันก็สร้างความสุ่มเสี่ยงสร้างความ
ค่ะ
สามารถสร้างไอ้ภัยต่างๆทางด้านไซเบอร์เนี่ยได้อย่างมากมายมหาศาลด้วยเช่นกัน นะครับจนตอนนี้ต้องสร้างกฎเกณฑ์กันเยอะแยะมากมายล่าสุดก็มีการประชุมกันที่อังกฤษใช่ไหมฮะอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าจีนกับอเมริกาเนี่ยซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจทางด้าน AI ทั้งคู่เนี่ย เป็นไงครับต่างคนต่างแข่งขันกันต่างคนที่จะต่อสู้กันไม่ยอมกันเนี่ยครับแทนที่จะร่วมมือกันเนี่ย ความปลอดภัยเรื่อง generative AI เนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นได้ไหมครับในโลกนี้
จะยากมาก
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่มีการพูดคุยกัน นะ นี่คือ3ที่เรื่องใหญ่ๆนะที่เกี่ยวพันกับเรื่องไม่เกี่ยวพันกับเรื่องเศรษฐกิจโดยตรงนะฮะเกี่ยวพันกับเรื่องเป็น non economic factor หรือปัจจัยที่ไม่ใช่เศรษฐกิจ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าปัจจัยเรื่องเศรษฐกิจก็คืออะไรครับก็คือหนึ่ง เราต้องไปวิเคราะห์ว่า3เวทีหลักที่พูดคุยกันก่อนที่จะมาถึง summit เนี่ยมันใครคุยกับใคร นะครับเมื่อกี้เราพูดคุยเรื่องกรณีของหวังอี้ไปคุยกับฝ่ายการต่างประเทศฝ่ายความมั่นคงต่างๆของอเมริกาแล้ว ต่อมาก็คือคู่ของใครกับใครครับคู่ระหว่างเซี่ยเจิ้นหัวกับจอห์นแครี ซึ่งก็คุยกันเมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนนี้เอง นะครับ หลังจากที่หวังอี้กลับเนี่ยเซี่ยเจิ้นหัวก็เดินทางไปวอชิงตันดีซีต่อเซี่ยเจิ้นหัวคือใคร เซี่ยเจิ้นหัวก็คือ เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่า climate envoy ของจีนก็คือทูตทางด้าน climate change ของจีน นะครับคือมือเจรจาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลกของจีนแหละ แล้วก็มีความสัมพันธ์อันดียิ่งกับจอห์นแครี ซึ่งเป็น climate envoy ของสหรัฐอเมริกา จอห์นแครีเนี่ยก็คืออดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ ในสมัยที่บารักโอบามาเป็น ประธานาธิบดีนะฮะบารักโอบามาตอนที่เป็นประธานาธิบดีสมัยแรกก็มีฮิลลารีคลินตันเป็น รัฐมนตรีต่างประเทศใช่ไหมฮะพอมาเทอมที่สองก็เป็นจอห์นแครีนี่แหละ
ค่ะ
จากนั้นจอห์นแครีก็เป็นนักการเมืองที่อาวุโสมากนะครับครั้งหนึ่งเคยลงสมัครแข่ง เพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีด้วยซ้ำไป นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ได้รับการแต่งตั้งจากโจไบเดนเนี่ยให้เป็น climate envoy หรือว่าเป็นทูตทางด้าน ดินฟ้าอากาศนะฮะและทั้งคู่ก็พูดคุยกัน เพราะอะไรครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยไอ้ความร่วมมือของทั้งคู่เนี่ยดีมากเลยตั้งแต่สมัยไอ้ Paris Agreement แล้ว นะครับเพราะตอนนั้นโอบามาเนี่ยมีส่วนสำคัญในการผลักดันให้เกิดไอ้การตกลงใน Paris Agreement ในปี 2015 ได้นะครับที่ทำให้เกิดไอ้การตกลงร่วมกันว่าแต่ละปีคุณจะต้องลดคาร์บอนลงมาเท่าไหร่ ลดสารไอ้ greenhouse effect ลงมาเท่าไหร่นะครับอีก กี่ปีคุณจะต้องเป็น neutral เป็นอะไรทั้งหลายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นไงครับแต่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย นอกจากไม่ได้ร่วมมือกันแล้วมันยัง ต่อสู้แข่งขันกันด้วย ต่อสู้แข่งขันเช่นอะไรครับ สหรัฐอเมริกาก็ไปตั้งกำแพงภาษีบรรดาไอ้พวก solar panel นะครับไอ้แผงรับแสงอาทิตย์นะฮะ ไปขึ้นกำแพงภาษีหรือว่าไป ลดทอนการนำเข้านะครับในกรณีของผู้กังหันลมทั้งหลาย นะซึ่งจีนเนี่ยเป็นผู้ส่งออกหมายเลขหนึ่งของโลกใช่ไหมครับนะส่วนใหญ่เนี่ยก็จีนเป็นคนส่งออกนะพวกนี้นะครับเพราะว่าจีนผลิตได้เยอะแล้วก็มีเทคโนโลยีที่สูงใช่ไหมฮะนะครับ เป็นไงครับต่อมาก็เก็บภาษีเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับและข้อสำคัญครับพอเก็บภาษีปั๊บจีนก็เลยแก้ลำด้วยอะไรครับ ก็เก็บภาษี rare earth เก็บภาษีไอ้พวกแกลเลียมเจอร์มาเนียมนะครับ และล่าสุดเก็บภาษีไอ้กาไฟนะที่อาจจะเอาไปใช้ในแบตเตอรี่
ค่ะ
EV นี่นะครับนะ
พวกแร่ธาตุหายากต่างๆค่ะ
หรือว่าห้ามส่งออกกาไฟทั้งหลายหรือว่าส่งออกคุณต้องได้รับอนุญาตหรือว่า rare earth ทั้งหลายเนี่ย มันก็ต่อสู้กันอยู่มันก็เลยทำให้เป็นไงครับแทนที่จะร่วมมือกัน ในการนำไปสู่การสร้างโอกาสในการแก้ไขปัญหา climate change เนี่ย มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วยัง ต่อสู้กันด้วยแข่งขันกันด้วยใช่ไหมครับ และข้อสำคัญคืออะไรครับก็คือไอ้นโยบายการรักษาสิ่งแวดล้อมหรือว่าแก้ไขปัญหาเรื่องไอ้ climate change เนี่ย decarbonization เนี่ย มันเป็นนโยบายสำคัญของพรรคเดโมแครต ภายใต้การนำของโจไบเดนในปัจจุบันนี้ ใช่ไหมครับฉะนั้นแล้วเป็นไงครับเขาก็คุยกันเรื่องนี้และเรื่องนี้ก็ถูกชงเข้ามาไงเพื่อที่จะมาพูดคุยกันในระดับ summit นะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ออกมาเป็นข่าวมากแต่ว่าเขาคุยกันแล้วเป็นหลายๆวันน่ะ
ค่ะ
และแน่นอนเลยนะครับ ก็คือการคุยกันระหว่างคู่ที่สำคัญมากก็คือเหอลี่เฟิงกับ เจเน็ตเยเลน ในช่วงวัน ศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองก่อนที่เขาจะเริ่มต้นเปิดไอ้การประชุมเอเปก summit นี่นะครับ ทั้งคู่ได้คุยกันทั้ง2วัน เหอลี่เฟิงเนี่ยก็คือซาร์เศรษฐกิจ ที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลจีน แล้วก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับสีจิ้นผิงมากนะรู้จักกันมาหลายสิบปีนะครับ ก็เคยเป็นเหมือนกับเป็นเลขาสภาพัฒน์มาก่อนนะฮะก่อนหน้านี้ของจีนนะฮะแล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นรองนายกรัฐมนตรี แทนที่หลิวเฮ่อเนี่ยคือมือเจรจาคนเดิมที่เจรจากับทางฝ่ายจีนทางฝ่ายสหรัฐอเมริกาใช่ไหมฮะหลิวเฮ่อตอนนี้ปลดเกษียณไปแล้วนะครับก็ได้เหอลี่เฟิงขึ้นมาเป็นแทน และทั้งคู่เนี่ยก็ไปพบปะพูดคุยกันนะตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เจเน็ตเยเลนเดินทางไปจีนเมื่อ2เดือนที่แล้วนะครับ
ค่ะ
เจเน็ตเดินทางไปจีนตอนที่แอนโทนีบลิงเคนไปจีนเป็นคนแรกๆใช่ไหมครับแล้วก็ตามด้วยเจเน็ตเยเลนใช่ไหมแล้วหลังนั้นก็มีจีน่าไลมอนโดรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมฮะนะเรียกว่าไปกันติดๆเลยใช่ไหมครับนะเป็นไงครับ และ2วันนี้ก็คุยกันว่าด้วยเรื่องอะไร และผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากเพียงแต่ว่ามันเป็นรายละเอียดไงเขาคงไปคุยกันในเวที summit ระหว่างสีจิ้นผิงกับ โจไบเดนล่ะ
ค่ะ
และเรื่องสำคัญมากที่เขาจะร่วมมือกันเนี่ยก็คือเรื่องอะไรครับ การจัดตั้ง working group ขึ้นมาหลายกลุ่ม และ2กลุ่มที่สำคัญมากก็คือ working group หรือว่าคณะทำงานว่าด้วยนโยบายการคลังที่จะร่วมมือกันของ สองชาตินี้ และอีกเรื่องก็คือ
ค่ะ
working group ที่ว่าด้วยนโยบายการเงิน นะครับที่ฝ่ายจีนก็จะมีแบงก์ชาติ People Bank of China นะครับฝ่ายอเมริกาก็จะมีทั้งกระทรวงการคลังแล้วก็ FED ด้วยอะไรต่างๆด้วยนะครับนะที่จะประสานพูดคุยกัน
ค่ะ
เพื่อบริหารร่วมมือกันทางด้านเศรษฐกิจมหภาค นะครับเพราะว่าเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าปัญหาเศรษฐกิจมหภาคในช่วงของ2 ปีที่ผ่านมามันเป็นยังไง และมันสร้างความไร้เสถียรภาพให้แก่เศรษฐกิจโลกมากมายขนาดไหนใช่ไหมฮะอย่างที่เราเห็นกันอยู่
ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นอันนี้นี่คือมรรคคือเป็นความเป็นมรรคเป็นผลของเวทีในการประชุมไอเปก Summit นะฮะซึ่งมันไม่ได้มีเฉพาะไอเปก Summit โดยตรง แต่ว่าการเตรียมการเพื่อ หาข้อมูลเตรียมข้อมูลชงลูกให้แก่ผู้นำเนี่ยนะครับผมว่าอันนั้นสำคัญไม่น้อยไปกว่าเลย นะครับฉะนั้นไอ้พวกนี้จึงเป็นเรื่องที่ ก็คงจะมีการร่วมมือที่ใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้น นะครับผ่านเรื่องเศรษฐกิจนะในหลาย ๆ เรื่อง เช่นเรื่องการค้าว่ามันจะมีโอกาสในการลดทอนภาษี ลดทอนไอ้ความ เขม็งเกลียวของปัญหาสงครามการค้าลงมาได้บ้างไหมหรือว่าลดทอนปัญหาเรื่องของไอ้ปัญหาเรื่องสงครามที่ยี่ลงมาได้บ้างไหมนะครับ แล้วข้อสำคัญคือมันจะมีความร่วมมือว่าด้วยนโยบายการเงินการคลังไหม และนโยบายการเงินการคลังเนี่ยมีความสำคัญมากของสองชาตินี้เพราะอะไรครับ เพราะถ้ากีตาร์สังเกตดูเนี่ยนโยบายการเงินการคลังของสองชาตินี้เป็นไงครับ มันมีทิศทางที่สวนทางตรงกันข้ามไปเลย
ค่ะ
ดูจากอะไรครับ
อเมริกานี่คือกำลังเข้มงวดจีนนี่คือลดดอกเบี้ยอยู่นะคะอาจารย์ค่ะ
ลดดอกเบี้ยอยู่นะครับ และจีนมีปัญหาทำท่าจะเกิดเงินฝืด อเมริกาเงินเฟ้อยังคุมได้เพียงแค่ระดับหนึ่ง และยังไม่อยู่หมัดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าอยู่หมัดเขาป่านนี้เขาคงลด Fed Fund Rate ลงมาแล้วใช่ไหมครับนะครับ เพื่อลดภาระไอ้ cost of fund ต้นทุนทางด้านการเงินที่สูงมากในอเมริกาในขณะนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นไงฮะตอนนี้เขาก็เล็งเห็นแล้วว่าเนี่ยนะไอ้ความร่วมมือกันอย่างเงี้ยมันมีความสำคัญนะครับ เพื่อนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายทางด้านการใช้ประโยชน์ร่วมกันนะของสองชาติ ซึ่งมันมีนโยบายการเงินการคลังซึ่งอยู่คนละที่คนละทาง นะครับฉะนั้นมันไม่ควรจะมาแข่งขันกันหรือว่าต่อสู้ค้าคานกัน
ค่ะ
แต่ว่ามันควรจะร่วมมือกัน ประเทศหนึ่งเกิดเงินเฟ้อประเทศหนึ่งเกิดเงินฝืดเนี่ยมันร่วมมือมันน่าจะมีการร่วมมือกันได้ดีไหมครับ
น่าจะได้ดีนะคะคือน่าจะช่วยกัน ดึงคือถ้าอเมริกาเนี่ยคือกดเงินเฟ้อได้นะคะจีนก็อาจจะได้เพิ่มตัวเลขสถานการณ์เงินเฟ้อในประเทศให้มันดีขึ้นบ้างอ่ะอย่างน้อยก็ได้ลดเงินฝืดนะ
คืออย่างน้อยเนี่ยจีนสามารถส่งออกเงินฝืดไปที่สหรัฐอเมริกาได้
ค่ะ
ก็คือส่งออกสินค้าราคาถูกๆไง
ค่ะ
เป็นไงครับและเงินฝืดเนี่ยมันไปเจอเงินเฟ้อในอเมริกาจะเป็นไงครับ เงินเฟ้อในอเมริกามี
มันก็จะลง
เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ
ค่ะ
มันก็จะลดลงไง
ลดลงค่ะ
และก็น่าจะลดลงอย่างยั่งยืนมากขึ้นยิ่งขึ้นด้วย sustainable มากขึ้นด้วย ไม่ใช่ประเภทหวือหวาตามไอ้แรงของราคาพลังงานแบบที่เป็นอยู่ขณะนี้
ค่ะ
ไอ้กรณีของเงินเฟ้อเนี่ยมันเกิดขึ้นจากไอ้ supply side ใช่ไหม นะทางด้าน cost push เนี่ยก็คือรา
ค่ะ
คาของไอ้ต้นทุนทางด้าน แก๊สธรรมชาติก็ดีน้ำมันก็ดี commodity ก็ดีอาหารก็ดีใช่ไหมครับนะครับแต่ว่าไอ้ทางด้านที่มันจะนำไปสู่ demand side เนี่ยผมว่าอันนั้นน่ะสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลย ใช่ไหมครับตามจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเผื่อนโยบายการเงินของทั้งคู่เนี่ยประสานเข้าหากันได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นโยบายการคลังชาติหนึ่งเป็นชาติที่เป็นหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับในกรณีของรัฐบาลนี่นะฮะแต่ว่าของจีนเนี่ยมันก็อาจจะมีหนี้มากที่รัฐบาลท้องถิ่น นะครับแต่รัฐบาลกลางหนี้มันก็นิดเดียวอ่ะใช่ไหมฮะนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางที่จะร่วมมือกันนะครับตัวอย่างเช่น กรณีของจีนเนี่ยเวลาที่เขาจะบริหารทุนสำรองต่างประเทศเนี่ย ซึ่งขณะนี้ก็ยังมีตั้ง3ไม่ต่ำกว่า 3.1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะฮะทุนสำรองต่างประเทศของแบงก์ชาติจีนเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้เขาก็ไปไล่เทขายพันธบัตรอเมริกาทิ้งแล้วไปไล่ซื้อทองแทนอย่างเงี้ยราคาทองมันจะได้ขึ้นเอาขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เพราะอะไรครับเพราะก็เล็งเห็นเรื่องไงว่า อเมริกากับจีนเนี่ยมีปัญหากัน ใช่ไหมครับ ฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันเพิ่มมากขึ้นผ่านทางด้านเศรษฐกิจมหภาคและร่วมมือกันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเรานึกภาพดูสิครับว่ามันจะมีโอกาสช่วยเศรษฐกิจของ สองชาตินี้ยังไงเพราะตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจของทั้งอเมริกาทั้งจีนมีปัญหาทั้งคู่
แย่ทั้งคู่
ใช่ไหมนะครับแล้วก็ทำให้โลกเนี่ยทั้งโลกแย่ตามไปด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับอเมริกาเพิ่งจะปล่อยตัวเลขมาเนี่ยล่าสุดสดๆร้อนเมื่อสักครู่นี้เองที่ผมอ่านรีวิวเจอนะก็คาดว่าปีหน้า
ค่ะ
GDP โลกจะโตแค่ 2.6% จะลดกว่าไปกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับของเดิมยังประมาณสัก
ใช่ ค่ะ
3% ต้นๆนะฮะหรือว่าอย่างน้อย
ใช่ค่ะ
2.9% ใช่ไหมครับนะเรานึกภาพดูครับว่าถ้า แนวโน้มเศรษฐกิจโลกมันเป็นอย่างที่มีแนวโน้มอย่างที่ว่านี้แล้วเนี่ยแล้วสองชาติมหาอำนาจรวมกันแล้ว GDP มัน40กว่าเปอร์เซ็นต์ของโลกอ่ะเกือบครึ่งหนึ่งของโลกอ่ะระหว่างอเมริกากับจีนนี่นะฮะนะครับแล้วยังมีปัญหาขัดแย้งกันมันยังนึกภาพดูเลยครับว่านอกจากเศรษฐกิจทั้งสองชาติจะมีปัญหาแล้วเนี่ยจะสร้างปัญหาให้แก่โลกด้วยไหมในขณะเดียวกันนะครับ